คนเฮาสิเฮ็ดให้คน100คนนี่มักเฮาเบิดสุผู้สุคนนี่มันเป็นไปบ่ได้ดอกครับ มันอาจสิมีอยู่หั่นละผู้ที่บ่ชื่นชมผู้ที่บ่ชื่นชอบเฮาบ่น้อยก็หลาย แม่นบ่ครับ สวัสดีครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคแล้วก็ FC สอดรู้สอดเห็นนิวสุผู้สุคนเด้อครับเด้อเมื่อนี้สิมาเว้าเรื่องน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิคครับ น้องเจนนี่ซีโฟในเมื่อวานนี่ได้ไปแสดงอยู่เสรีการไฟฟ้าที่หนองบัวลำพูนะเมื่อวานนี่ก็ได้ขึ้นทำการแสดงนะ ก็ได้อัพคลิปอัพรูปตามประสาละครับ เพราะว่าเขาก็สร้างรายได้ทางเพจทางแอปฟ้านะ พี่น้องผมสิบอกจังให้ เขาก็อยู่ในมุมของเขาแหละเจนนี่ซีโฟนะเขาก็เฮ็ดเป็นปกติ อัพรูปอัพการแสดงอัพวิดีโอลงปกติของเขา แต่ว่าสิมีจำพวกหนึ่งบ่มักเขาหลาย ไปวุ่นวายกับเขา ไปหาเขาไปกวนเขานะไปอยู่ในพื้นที่เขา แทนที่สิแบบว่าไปอยู่ในพื้นที่เจ้าของบ่มักเขา ก็อยู่ในพื้นที่เจ้าของ หรือว่าไปอยู่ในซุ้มกลุ่มที่บ่ได้มักเขาน่ะไปอยู่ในกลุ่มของพวกเจ้าของเนี่ยบ่จ้า ออกมาวุ่นวายกับคนอื่นครับ อีอันนี้ครับ มันชื่อว่าอีหยังก่อนล่ะอีกิตติยานามสกุลผมก็จำบ่ได้ดอกครับพี่น้อง มันบอกว่าจังไหนวะตีอีหุขี่ว่าซั่นเด้ไม่เกือบถึกนะดึงลงไปจักหน่อยจักสองข้อมือนี่ก็ถึกแล้วนะนะโอ้ยเนาะกันน่าสิทธิ์นี่จักหน่อยเนาะห่างกันบ่หลายดอกนะมึงก็บ่ได้แตกต่างหรอกมึงอะนะที่มาเว้าเขาอีหูขี่น่ะมึงอะนะอีแต่รถนะอีแตร่แตร่นะแหล่คักแหล่แน่ละมึงอะเท่าหนังหยาบพร้อมเบิ่งหน้าแล้วกูเข้าไปเบิ่งเลยล่ะโปรไฟล์มึงอะนะพ่อเล่มเลนี่ลูกเต้าเล่ากาเขาบ่มีคนฮักมึงอะนะอยู่ผู้เดียวตะมูตะมิสภาพมึงไปเว้าให้เขา เขาไปเฮ็ดหยังให้มึง เขาไปขี่ใส่ผ้าเขามึงตีนะเขาไปเหี่ยวใส่ปากมึงตีกูถามแน่หรือว่าผัวบ่เซิงให้เบิ่งสภาพแล้วผัวน่าสิบ่เซิงให้แล้วเบิ่งสภาพแล้วน่ะมีอคติมีแต่เรื่องลบๆในสมอง เรื่องลบก็บ่เป็นหยังมึงก็ไปอยู่ในมุมของมึงมึงก็ไปอยู่ในซ่องพูนไปวิพากษ์วิจารณ์เขาในซ่องกลุ่มของพวกมึงพูนบ่แม่นว่ามาวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มของพวกไทตูในพื้นที่ของเขามันพื้นที่ของเขาพื้นที่ส่วนตัว ที่เขาเปิดสาธารณะให้ FC เขาเบิงมึงเนี่ยนะ สมองมึงนี่เป็นจังซี่ล่ะก็ย้อนว่าเป็นจังซี่ล่ะนะสูก็ยังเป็นอยู่ซุมื้อนี่เป็นแบบนี้บ่มีคนฮักนะ คำหมู่นี้นี่เก็บไว้ให้แม่มึงซะ นะ แม่มึงเห็นคักกว่านี้นะ คักกว่าฮูขี้พุ้นแม่มึงอะน่ะ นะ อีคกบานนั่นน่ะ กูสิบอกให้ อีคกปากบานน่ะ มึงฮู้จักบ่ อีคกปากบานนั่นน่ะ โอ้ย กูละเงือดหลาย แล้วหนำซ้ำนี่ยังมาเม้นต่ออีกพี่น้อง มาเม้นต่อ มาเว้าต่ออีกเด้ มันเม้นว่าจั่งใดบัดติ อีห่า เดี๋ยวสั่นเด้อ ยังกล้าส่งให้คน ยังกล้าส่งให้คนดูนะ อีขี้นี่ ว่าซั่นเด้ โอ้ สงสัยเจนนี่ซีโฟไปขี้ใส่ปากมันมั้ง ไปขี้ใส่พาข้าวมัน เจ้าไปขี้ใส่หัวกระไดเฮียนมันไว้ติ นะ เจนนี่ <laughs> โอ้ สภาพ คำเว้าคำจานี่ไพร่สะทุนมากเลย พ่อแม่บ่ได้สั่งสอนติ พ่อแม่มึงบ่สั่งสอนมาติ อีเฒ่า หรือว่ามึงเป็นคือกันเบิด กลุ่มสูน่ะ มึงไปสนับสนุนอีแม่มึงขึ้นไป นะ อีแม่ใจพุ้นน่ะ มักกินส้มตำรอบเดิกพุ้นน่ะ สูสิคือกันละมั้ง เห็นเขาดี เห็นเขาเด่นกว่าน่ะ มีงานมื้อละสองสามงานน่ะ มึงไปถามมึงดู อีแม่มึงมีจักงานแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะนะ ฮะ เขาไปแสดงไอ้คอนเสิร์ต เขาไปแสดงไอ้ เขาไปร้องเพลงพุ้น ไปพอดรักกันอยู่พุ้นน่ะ แม่นบ่ จักแม่นไผล่ะ บ่ได้เว้าถึงไผดอกนะ ให้มันคิดเอา ไปบอกฮักกัน ไปให้หาแม่สูติ เขาไปให้ความม่วนความซื่น โอ้ย เป็นกูเด้ กูนั่งอยู่ใกล้ๆ กูสิวีขี้ขึ้นไปใส่น่ะ แม่นบ่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่เขาทำมาหากินจนเขามีบ้านเป็นหลัง มีเงินซื้อบ้านซื้อรถ มีเงินเก็บปวนน่ะ เฮ็ดได้คือเขาบ่ล่ะ เฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้คือเจนนี่บ่ บอก ฮะ บอกลูกหลานเหลนโหลนมึงมาเฮ็ดได้คือเขาบ่ เอ้ย อีตัดแร่นะ อีตัดเหี่ยว สภาพ ไป คันเบิ่งสภาพแล้วพ่อแม่มันก็สิตายแหละนะ ฟ้าวตายไปนำพ่อนำแม่มึงพุ้นน่ะ ไปอยู่นำกันพุ้น พวกสูน่ะ เมื่อย กูอยากสิไปขุดกระดูกพ่อกระดูกแม่มึงขึ้นมา กูสิสั่งสอนจักบาทเด้ มันอบรมลูกเต้ามาจั่งใด คืออบรมมา ฮู้เฒ่าจนยังเฒ่าจนบ่แฮงแล้ว เฒ่าจนหาม้อยงอกแล้ว ยังบ่ฮู้จักความอยู่ เอ้ย กูอยากขุดมันด่าจักบาทเด้ บ่ฮู้จักสั่งทรงสั่งสอนกันแน่ นี่แหละลูกเต้าบ่ฮักนี่ พวกหมู่นี่ ผัวบ่สี ผัวบ่เซิงให้ เลยเครียดหนัก เพราะว่ามันหยัง พวกนี้มันมักแต่เรื่องแบบนี้ มันก็มักสู่กันสู่ผู้สู่คนแหละ แต่ว่าบางคนน่ะเขาก็เก็บอาการอยู่นะ แต่ว่าไอ้พวกนี้เก็บอาการบ่อยู่ สนับสนุนพวกที่แบบว่า มักจั่งใดล่ะ มักสีมักเซิงนะ มักผิดลูกผิดเมีย คนที่เขามักน่ะเขาบ่มักไปจั่งซั่นดอก เอ้ย กูละเงือดหลาย ไปบอกแม่มึงคนไหนเฮ็ดตัวดีๆแน่บ่แม่นว่าสิมาไอ้นี่ มาวุ่นวายกับชีวิตคนอื่น หาเงินน่ะมันได้คือเขาแน่แหละลูกสูน่ะ ลูกเต้ามึงอะน่ะ ลำพังเนี่ยตัวเจ้าของก็สิบ่รอดอยู่แล้ว เขาฟ้องมาสิเฮ็ดจั่งใด เจนนี่บอก เว้าไปอยู่เด้อ เจนนี่ว่า ดีนะที่เป็นหนู ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ เตรียมเงินไว้เยอะๆ เลย จะพูดอะไรดูเงินในกระเป๋าด้วย เจนนี่บอกนะพี่น้อง เจ้าคิดเบิ่งเอา เจนนี่เตือนนะ เจนนี่นะ บ่แม่นจินนี่นะ เจนนี่ เจนนี่นี่นะ เตือนเลยเราไป คันบ่เซานี่ ว้าย พี่น้องเอ๋ย ตายเลยเด้ อันนี้ดีนะที่มันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวแบบว่ามีตัวอย่างที่ดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกศิลปินทุกคนบ่ต้องไปฟ้องร้องหรอก เสียเวลา บัดเทื่อเฮาได้ไปขึ้นเวทงเวที เฮาเสียเวลานี่ ไหนสิค่าทนงทนาย ค่านั่นค่านี่อีกนะ แม่นบ่ล่ะ ปล่อยมันไป ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวพวกนั้นมันบ่สำนึกดอกครับพี่น้อง ปล่อยมันไปโลด ใหญ่ย้อนกินเฒ่า เฒ่าย้อนเกิดโดน อีกจักหน่อยก็นี่แล้ว ขาข้างหนึ่งเนี่ย เข้าไปในโลงแล้ว ยังบ่คิดสิสำนึกอยู่ นี่แหละ ตายไปก็เป็นบาปสูน่ะ แล้วก็บ่ต้องห่วงดอก มึงบ่ต้องมาบอกดอกว่ามึงก็บาปคือกัน ตกนรก บ่เป็นหยัง เดี๋ยวกูไปเป็นหมู่ <laughs> แล้วมึงไปก่อนกูโลด ไปซิมรสซิมชาติก่อนกูโลด ไปพร้อมกับอีแม่มึงอะน่ะ ปีนต้นงิ้วอะน่ะ สูคิดว่าต้นงิ้วมันเป็นสไลเดอร์ติ เว้ย นะ โอ้ พวกอีตู่ไปเฮ็ดหยังให้ กูถามแน่ พวกอีตู่ก็อยู่ซื่อๆ ของพวกอีตู่ สูได้มาวุ่นวายกับพวกอีตู่ พวกอีตู่จั่งออกมายำสูอยู่นี่ อันนี้ไปไว้ในพื้นที่เขานะ โอ้ย อีปอบมึง อีตัดแร้นะ อีแต่รถแร่นะ อีเหี่ยวเอ้ย